สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผม และในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของ Sub Camp นะครับหรือว่าแคมป์ที่ สอง ที่ สาม ต่อไปในแผนที่ต่างๆนะครับทั้ง ห้า แผนที่เลย วิธีการปลดล็อก Sub Camp ของเรานะครับเราจำเป็นจะต้อง locate หรือว่าเจอ Sub Camp สถานที่ที่ตั้ง Sub Camp ของเราก่อนนะครับหลังจากนั้นให้เรากลับมาคุยกับคางเงโร่นะครับพ่อค้าที่ขายของอยู่กลางเมือง คนนี้เขาจะเป็นคนที่คอยจัดแจงเรื่องแคมป์ของเรานะครับเขาจะให้ quest Delivery กับเรามา หรือว่าให้ quest ไปจัดการ monster กับเรามานะครับหลังจากที่เราทำ quest ที่เขาให้มาเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปลดล็อกแคมป์ต่างๆ ในแต่ละแผนที่นะครับโอเค เราไปดูกันเลยว่าแคมป์แต่ละแผนที่เนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนบ้างนะครับรวมไปถึง quest แต่ละ quest จะใช้อะไรในการปลดล็อกนะครับแผนที่แรกนั่นก็คือชายรูนนั่นเองนะครับแผนที่ชายรูนเนี่ยแคมป์ที่ สอง เขาจะตั้งอยู่ใกล้ๆระหว่าง map ที่ เก้า กับ map ที่ สิบนะครับจะอยู่บนยอดภูเขา ถ้าเราเข้ามาถึง map ที่ สิบ แล้วนะครับมันจะมีภูเขาอันนี้อยู่นะครับให้เราไต่ภูเขาอันนี้ขึ้นไป ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นที่ตั้งของ sub camp ที่ หนึ่ง ของเรานะครับ ซึ่ง quest ที่ใช้ในการปลดล็อกแคมป์ตัวนี้นะครับจะให้เราออกไปจัดการกับเจ้าอิซูชินะครับเจ้าตัวเล็กทั้งหมด แปด ตัวครับผมใน map ชายรูน ต่อมาก็คือ map Frost Island นะครับใน Frost Island เราจะมี sub camp ด้วยกันทั้งหมด สอง แคมป์นะครับ sub camp ที่ หนึ่ง ของเราจะอยู่ระหว่าง map ที่ หก กับ map ที่ เจ็ด นะครับและ sub camp ที่ สอง ของเราจะอยู่ระหว่าง map ที่ สิบ กับ map ที่ แปด ครับผมในการไปที่ sub camp ที่ หนึ่ง นะครับผมก็แนะนำให้เราใช้ตัวของ Great Wirebug มันจะไปได้ง่ายที่สุดนะครับถ้าเราลงมาที่ map ที่ สี่ เนี่ยมันจะมี Great Wirebug ตรงนี้อยู่นะครับหนึ่งตัว เราก็ใช้ Great Wirebug ดึงไปเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะไปตกที่ Great Wirebug อีก หนึ่ง ตัว ดึงไปประมาณ สอง ตัวนะครับ ก็จะถึงตำแหน่งของ sub camp ที่ หนึ่ง พอดีนะครับ ซึ่ง sub camp ที่ หนึ่ง เนี่ยเราจะต้องปลดล็อกโดยการจัดการกับเจ้าแซมไมทั้งหมด แปด ตัวนะครับแซมไมเนี่ยมันจะอยู่ใน area ที่ แปด หรือว่า area ที่ ห้า นะครับเป็นเจ้าตัวปลาฉลามตัวเล็กๆ ตีมัน แปด ตัวก็จะเป็นการปลดล็อก sub camp ที่ หนึ่ง นะครับ และหลังจากนั้นต่อจาก sub camp ที่ หนึ่ง นะครับให้เราวิ่งมาเราจะเจอ Great Wirebug ตัวหนึ่งนะครับเราดึงตัวนี้ขึ้นไปไปให้สุดเลยนะครับ เดินมาทางขวาเราจะเจอ Wirebug อีก หนึ่ง ตัวนะครับ Great Wirebug ให้เราใช้ Great Wirebug ตัวนี้ดึงเราไปเลยนะครับ มันก็จะไปตกที่ใกล้ๆกับ sub camp ที่ สอง พอดีนะครับ จะมีน้ำผึ้งอยู่ด้านหน้านะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นตัว sub camp ที่ สอง ของเราเลยนะครับ ซึ่งวิธีการปลดล็อกแคมป์นี้เนี่ย หลังจากที่เราเจอแคมป์แล้วนะครับ เรากลับไปคุยกับคางเงโร่เขาจะให้ quest ของ sub camp ที่ สอง มา quest นี้จะเป็น quest Delivery นะครับ เราจะต้อง Delivery Worm Pelt กับ Monster Bone S ซึ่ง Monster Bone S เนี่ยก็จะได้จากมอนตัวเล็กๆนะครับ ส่วน Worm Pelt มันจะ drop จาก monster สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ Antica นะครับ เป็นกวางที่อยู่ใกล้ๆกับ main camp ใน map Forest Island ในระดับ Low Rank นะครับและอีกหนึ่งตัวที่ drop Worm Pelt เหมือนกันก็คือเคลบี้นะครับ เจ้ากวางที่อยู่ใน map ชายรูนหรือ map อื่นๆนะครับ เคลบี้เนี่ยมันอยู่หลาย map เลย อยู่ในชายรูน Sandy Plain Flooded Forest นะครับ แผนที่ที่ สาม ก็คือ Sandy Plain นะครับ ใน Sandy Plain ก็จะมี Sub Camp อยู่ สอง อันเหมือนกันนะครับ มี Main Camp Sub Camp หนึ่ง Sub Camp สอง ครับผม Sub Camp ที่ หนึ่ง เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ระหว่าง map ที่ เจ็ด กับ map ที่ สอง ส่วน Sub Camp ที่ สอง จะอยู่ระหว่าง map ที่ แปด เก้า ห้า นะครับ จะอยู่ตรงกลางของ สาม map นั้น จะเป็น Oasis อยู่นะครับตรงกลาง ซึ่งการที่เราจะไป Sub Camp ที่ หนึ่ง นะครับ เราสามารถไปได้ง่ายๆเลยออกมาจาก Main Camp ของเรานะครับ มันจะมีช่องอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ช่องนี้เนี่ยมันจะนำเราไปสู่ Wirebug ตัวแรกนะครับ เราวาง Great Wirebug ตัวนี้ไป เราดึงตัวเองไปนะครับสองครั้งมันจะมีตรงกลางอากาศอีกหนึ่งตัวนะครับ ดึงไปเลย สอง ครั้งมันจะไปตกที่ Sub Camp ที่ หนึ่ง พอดีนะครับ ซึ่ง quest ในการปลดล็อก Sub Camp อันนี้นะครับ ก็คือให้เราไปจัดการกับเจ้าเคสตดอนทั้งหมด แปด ตัวนะครับใน map Sandy Plain เคสตดอนเนี่ยมันคือไอตัวเล็กที่มันชอบเอาหัวชนเราอะครับ อืมไอตัวนั้นแหละ ในภาค World ก็มีนะครับ ตัวนี้จะอยู่ใน map Elder Recess ส่วน Sub Camp ที่สองนะครับ ถ้าเรามาจาก map ที่ห้านะครับ ก็ให้เราเดินไปตรงๆ วิ่งไปตรงๆเลยนะครับไต่เนินตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีหลุมลงไปข้างล่างให้เราข้ามหลุมตรงนี้ไปนะครับ วิ่งอ้อมไปอีกด้านหนึ่งขึ้นมาบนเนินเจอกับต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็คือ sub camp ของเรานะครับ มันจะเป็นโอเอซิสอยู่กลางทะเลทราย ซึ่ง quest ที่ใช้ในการปลดล็อก sub camp ตัวนี้นะครับ เราจะต้อง Delivery Lagombi Pelt นะครับหนึ่งชิ้นกับ Monster Bone M นะครับ และ map ต่อมาก็คือ Flooded Forest นะครับ sub camp ใน map Flooded Forest เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ sub camp เดียวนะครับ จะอยู่ที่ map ที่ สิบเอ็ด จะอยู่ตรงภูเขาระหว่าง map ที่ สิบเอ็ด กับ map ที่ หก นะครับ ซึ่งมันจะหาค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะมันจะเป็นถ้ำหลบอยู่ในภูเขา ผมก็แนะนำว่าให้เรามาจากทาง map ที่ หก นะครับ ให้เราวิ่งจาก map ที่ หก ไป map ที่ เจ็ด นะครับ มันจะมี Wirebug อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางภูเขาตรงนี้ อ่า ให้เราใช้ Great Wirebug ดึงตัวเองขึ้นไปนะครับ มาภูเขาลูกนี้ปุ๊บ วิ่งเก็บมาตามพวก Spirit Bird ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วไอ้เจ้าแคมป์ของเรามันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่เป็นช่องเข้าไป เราก็ไต่ขึ้นไปได้เลยครับผม ก็จะเจอกับหินหนึ่งอัน และข้างในก็จะเป็นที่วางแคมป์ของเรานะครับ และ quest ที่ใช้ปลดล็อกแคมป์ตัวนี้นะครับ ก็คือให้เราไปจัดการกับเจ้าวอกกี้ที่อยู่ใน map Flooded Forest นะครับ ทั้งหมด แปด ตัว ไอ้เจ้าตัวกิ้งก่าพ่นพิษตัวเล็กๆนะครับ และสุดท้ายก็คือ map Lava Cavern หรือว่า map ภูเขาไฟนั่นเองนะครับ ใน map นี้ก็เช่นกัน มันจะมี sub camp อยู่ทั้งหมด สอง แคมป์นะครับ sub camp ที่ หนึ่ง จะอยู่ด้านบนสุดจุดสูงสุดของ map นี้เลยนะครับ มันจะอยู่ใน map ที่ สิบ ด้านบนสุดเลย ส่วน sub camp ที่ สอง จะอยู่ระหว่าง map ที่ เจ็ด กับ map ที่ หก นะครับ จะเป็นส่วนของซากปรักหักพังใกล้ๆตรงนั้นนะครับ ถ้าเราวิ่งมาจาก map ที่ สิบ นะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย ขึ้นไปทางบนยอดเขาเลยนะครับ เราก็จะเจอกับ sub camp ที่ หนึ่ง ของเรานะครับ ซึ่ง quest ที่ใช้ในการปลดล็อกแคมป์นี้ก็คือ quest ที่ให้เราไปจัดการกับเจ้าอูรุกทอนะครับใน map Lava Cavern ไออูรุกทอเนี่ยมันคือเจ้ากิ้งก่าลาวานะครับที่อยู่ใน map ที่ สิบสี่ กับ map ที่ สิบสาม นะครับ มันจะเป็นส่วนที่เป็นสีแดงๆอ่ะเอออยู่ด้านในภูเขาไฟนะครับ ส่วน sub camp อีกหนึ่งตัวถ้าเราวิ่งออกมาจากทาง main camp ของเรานะครับ วิ่งตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลย มันก็จะนำเราเข้าสู่ซากปรักหักพังนะครับ เราวิ่งไปสุดด้านในเลยนะครับ เราก็จะเจอกับ sub camp ที่ สอง ของเรา ข้ามสะพานที่ขาดอันนี้มานะครับ ด้านหลังซากปรักหักพังตรงนี้ก็จะมีที่ตั้งของแคมป์ที่สองของเราอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่ง quest ที่ใช้ปลดล็อก sub camp ตัวนี้นะครับ เราจะต้อง Delivery Pteranodon Hide นะครับหนึ่งชิ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Monster Bone L นะครับสองชิ้น เพื่อปลดล็อกแคมป์ที่สองใน map Lava Cavern นะครับ แรกหนึ่งเรื่องของ sub camp ใน Monster Hunter Rise นะครับ ตัว sub camp เนี่ยเขาจะไม่มีตัว Supply Box หรือว่า Box อยู่นะครับ เราจะไม่สามารถหยิบตัวของยาที่แบบ quest มันแถมให้จาก sub camp ได้นะครับ เราจะต้องหยิบจาก main camp และอีกหนึ่งอย่างก็คือในกรณีที่เราทำ quest ส่งของนะครับ เราไม่สามารถเอาของอะขนมาส่งที่ sub camp ได้นะครับ เราต้องเอาไปส่งที่ main camp เท่านั้นเลย โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับ กับตำแหน่งทั้งหมดและวิธีการปลดล็อก sub camp ทุกแคมป์ในทุกแผนที่เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Rise วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ